สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างทำความสะอาดถังกรองสำหรับบ่อเลี้ยงปลา Aquabiome Biological Filter และการเปลี่ยนสารกรอง Aquabiome Media เป็นสารกรองที่ใช้คู่กับถังกรอง Aquabiome โดยเฉพาะครับ เราจะเริ่มจากการล้างถังกรองกันก่อนครับ โดยการล้างถังกรองจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ทำการปิดการทำงานของปั๊มน้ำ โดยเราสังเกตได้จากเกจวัดแรงดันจะตกลงไปที่ศูนย์ หมายถึงระบบหยุดการทำงานแล้ว ให้ทำการปิดวาล์วทางจ่ายน้ำเข้าถังกรองให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สอง ให้เราทำการหมุนก้าน Multiport Valve จากตำแหน่งฟิลเตอร์ไปยังตำแหน่ง Rinse ตรวจเช็คท่อทางจ่ายน้ำทิ้งว่าพร้อมใช้งาน เปิดการทำงาน Air Blower หรือปั๊มลม ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่ออัดอากาศเข้าไปภายในถังกรอง โดยขั้นตอนนี้จะช่วยให้มีเดียเกิดการแตกตัว และสลัดฝุ่นตะกอนที่เกาะแน่นอยู่บนสารกรองออกจากกัน สังเกตการทำงานของปั๊มลมได้จากท่อน้ำทิ้ง พี วี ซี แบบใสครับ หลังจากนั้นให้ทำการปิด Air Blower และเปิดวาล์วทางจ่ายน้ำเข้าถังกรอง ขั้นตอนที่ สาม เปิดใช้งานปั๊มน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ในโหมดการทำงาน Multiport Valve ตำแหน่ง Rinse เหมือนขั้นตอนที่ สอง จะเป็นการล้างฝุ่นตะกอน ขี้ปลา และเศษอาหารปลาต่างๆ ที่อยู่ภายในถังกรอง ออกผ่านท่อน้ำทิ้ง โดยดูที่สีของน้ำผ่านทางท่อน้ำทิ้ง พี วี ซี แบบใสครับ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ ให้ทำการปิดการทำงานของปั๊มน้ำ ขั้นตอนที่ สี่ ทำการหมุนก้าน Multiport Valve จากตำแหน่ง Rinse ไปยังตำแหน่ง Backwash หรือการล้างย้อนถังกรองนั่นเองครับ ให้เราทำการเปิดใช้งานปั๊มน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาที เพื่อทำการล้างย้อนแนวท่ออีกครั้ง เพื่อเคลียร์เศษฝุ่นตะกอนต่างๆ ที่ตกค้างในระบบท่อออกให้หมด โดยดูจากสีของน้ำผ่านทางท่อน้ำทิ้ง พี วี ซี แบบใสเช่นกันครับ เมื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆแล้วเสร็จ ให้ทำการปิดการทำงานของปั๊มน้ำอีกครั้ง ขั้นตอนที่ ห้า ทำการหมุนก้าน Multiport Valve จากตำแหน่ง Backwash ไปยังตำแหน่งฟิลเตอร์ และเปิดใช้งานปั๊มน้ำก็จะกลับสู่การทำงานของระบบกรองได้ตามปกติครับ ถังกรอง Aquabiome Filter ล้างทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ง่าย ด้วยการทำงานเพียง ห้า ขั้นตอนเท่านั้นครับ ในส่วนของการเปลี่ยนสารกรอง Aquabiome Media จะต้องทำการปิดระบบปั๊ม หมุนก้าน Multiport Valve จากตำแหน่งฟิลเตอร์ไปยังตำแหน่ง Close เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนเข้าสู่ถังกรอง และทำการเปิดฝาถังกรองออกครับ ด้วยลักษณะพิเศษของ Aquabiome Media เมื่อสัมผัสกับน้ำจะลอยตัวอยู่ด้านบนของตัวถัง จึงทำให้ตักสารกรองออกได้ยาก เนื่องจากติดหัวกระจายน้ำส่วนบนด้านในตัวถัง จึงต้องทำการระบายน้ำภายในถังออกก่อน ด้วยหัวระบายน้ำด้านล่าง รอระดับน้ำภายในถังลดลงจนถึงก้นถัง ให้ทำการถอดหัวระบายน้ำออก สารกรองจะไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้กระชอนหรือตะข่ายทีช่วยดักสารกรองไม่ให้เกิดการกระจายตัวไปทั่วครับ เพราะจะทำความสะอาดได้ยาก จากนั้นให้ทำการฉีดน้ำด้วยสายยางผ่านด้านบนของถัง เพื่อช่วยทำการระบายสารกรองออกให้หมด และเป็นการล้างทำความสะอาดภายในถังกรองด้วยอีกครั้ง เพียงเท่านี้ขั้นตอนการเปลี่ยนสารกรอง Aquabiome Media ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ